หนาวหนาวหนาวอย่างนี้แหละ
บ้าบิ่นโบราณอันนี้ขูดมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเตรียม ผสมกับ แป้งละ อันนี้ดูกระต่ายซะก่อนกระต่ายโบราณ ดูกระต่ายเขาซะก่อน กระต่ายแบบนี้แหละ แล้วมะพร้าวก็ขูดกับ คมกระต่ายเนี่ย ออกมาเป็นแบบนี้ เขาไม่ขูดดำๆนะ เพราะว่า มันจะทำให้ขนมไม่สวย มันจะดำๆไปด้วยนะคะ บ้าบิ่นโบราณ ส่วนประกอบมีไข่ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาล มะพร้าวขูด ผสมแป้ง น้ำตาล แล้วก็มะพร้าวลงเข้าด้วยกันค่ะ เคล้ากันจน ให้ เป็นเนื้อเดียวกันเลย เสร็จแล้วก็ ต่อยไข่ใส่เลยค่ะ แล้วก็ขยำอีกครั้งหนึ่ง มีไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่เป็ดกี่ฟองนะ
แล้วแต่จะไข่อะไรเออ
แล้วแต่ แล้วแต่เรา
ถาดมันก็ แปดฟองสิบฟองอะไรเงี้ย
ผัด อ่า แล้วแต่เราว่าจะใส่เยอะใส่น้อยอ่ะ
อันนี้ไข่เล็ก อืม
แต่ว่าถาดหนึ่งประมาณ สิบฟอง
อืม
แปดถึงสิบฟอง
อืม
เออถ้าใส่ไข่เยอะก็จะนิ่ม
อันนี้อันนี้มันของโบราณ
เออ นี่ของโบราณดู ผสมจน เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมลง กวนในถาด สังกะสี
ไข่ก็มีเยอะแยะไม่ได้ใส่
เป็นการกวนแบบ
ไข่
โบราณกันจริงๆ ก่อด้วยไฟถ่าน แล้วก็ผิงหน้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มีหอมเจียวประมาณสามหัวด้วย แล้วก็น้ำมันพืช เตรียมไว้กวนกันจ้ะ ก่อไฟแล้วใช้ถ่านค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาเตรียม กวนขนมบ้าบิ่นโบราณกันจ้ะ รอให้ไฟติดมากกว่านี้หน่อย ให้ติดทั่วๆ เกือบทั่วๆกันนะความร้อนมันจะได้ แรง ทีเดียวไป ใส่น้ำมันพืชก้นถาดแล้วก็เอา หอมแดงใส่ลงไปหน่อยนึง อ้าว
ใส่ตอนไหนก็ได้
ใส่ ใส่แป้งลงไปแล้ว
เดี๋ยวถ่ายบนก็ได้ตัวใส่บน
ใส่แป้งลงไปแล้ว
มะพร้าวน้อยไป จะปอกกันนั้นกลัวจะเหลือเหลือก็ไม่ได้ทำอะไรสักที เน่า เดี๋ยวก็น้ำใส่อีกหน่อยเดี๋ยว ถ้ามะพร้าวเยอะมันจะหนาหน่อย
คราวนี้ใส่
มะพร้าวน้อยมันก็
ทีเดียวหมด
บาง ธรรมดาครึ่งตะหลิวนั่นมะพร้าวเยอะนี่มะพร้าวมันน้อย
เตรียมลงเตาไฟกวน เริ่มลงมือกวนแล้ว กวนไปจนกว่าจะข้น ได้ที่แล้วเตรียมจะผิงแล้วจ้ะอันนี้ อันนี้คือกวนแบบ ได้ที่ละคือข้างคือเหมือนมันสุกแล้วอะ อันนี้ก็ผิงหน้าให้เหลืองสวยละนะ เตรียมผิงแล้วเอาถ่านใส่บน <coughs> ฝาผิง แล้วเดี๋ยวเอากาบมะพร้าวใส่ ข้างบนอีกทีหนึ่ง
จับมะพร้าวกับถาดแต่ต้องเอาจับมะพร้าวทาง
เออเมื่อกวนได้ที่แล้วว่าจะผิงด้านหน้าแล้วไฟด้านล่างนี้ ต้องเขี่ยให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อที่ก้นจะไม่ไหม้ค่ะ ส่วนด้านบนถ้ามีถ่านพอ ถ้ามีถ่านพอ ก็ไม่ต้องใช้กับมะพร้าว ซึ่ง บางครั้ง ถ้าไม่ได้ใช้ถ่าน แบบนี้ก็จะใช้ กับมะพร้าว จุดไฟแล้วก็วางไว้ข้างบนความร้อนมันก็จะ เหมือนเหมือนกันแต่ถ่านมันจะความร้อนมีมากกว่า นี่ใส่มะพร้าวแล้วกับเปลือกมะพร้าว เติมถ่านอีก เพื่อที่จะให้หน้ามันเหลืองสวยสุก ดี เดี๋ยวมารอดูว่า ผิงหน้าแล้วจะสวยน่ากินแค่ไหน ดูดิ
อืมน้ำตรงดำนั่นดำตรงนี้หน่อยนี่
เหลือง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 
อืม
เหลืองสวยเยี่ยมหน่อยนึงเป็นไรหรอก
อืม
เกลี่ยไฟ ให้มันกระจายตรงที่ยังไม่เหลือง ให้มันเหลือง ตักน้ำมันออกแล้ว ถึงเวลาตักน้ำมันออกแล้ว โอ้ สวยงามใช้ได้แล้ว
นิ่มหรือแข็งไม่รู้เนี่ย ขนาดทำ ไหลเละๆแข็งอีกก็ไหม
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว
ถ้าไข่เยอะเกินก็จะแข็งหมด
บ้าบิ่นโบราณของป้าตุ๊ก ขนมขึ้นชื่อ ของ ดอนธนา ก็มีบ้าบิ่น มีขนมหม้อแกง มีกะละแม มีข้าวเหนียวแดง
หลายอย่างหัวประกาศงั้นเออ
งามแล้วงามแล้ว งามแล้วหัวผักกาด หลายอย่าง โอเค ใช้ได้ละ
ก็ดู
โอเค โอเค อ้าว
โอ้ เหลือง เหลือง
โอ้
เหลืองตัด
ใช้ได้ เกือบใช้ได้แล้วเนี่ย เกือบใช้ได้แล้ว โอเค ตักน้ำมันออกแล้ว ถึงเวลาตักน้ำมันออกแล้ว โอ้ สวยงามใช้ได้แล้ว
นิ่มหรือแข็งไม่รู้เนี่ย ขนาดทำ ไหลเละๆแข็งอีกก็ไหม
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว
ถ้าไข่เยอะเกินก็จะแข็งหมด
บ้าบิ่นโบราณของป้าตุ๊ก ขนมขึ้นชื่อ ของ ดอนธนา ก็มีบ้าบิ่น มีขนมหม้อแกง มีกะละแม มีข้าวเหนียวแดง
หลายอย่างหัวประกาศงั้นเออ
งามแล้วงามแล้ว งามแล้วหัวผักกาด หลายอย่าง โอเค ใช้ได้ละ
ก็ดู
โอเค โอเค